ขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเด้อครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าววี <laughs> จั่งแม่นคือคลิปเลียวกินอาหารคักซะ มื้อนี้บ่แม่นคลิปเลียวเด้อครับผม สิเป็นการเปิดร้านเสริมสวยให้กับน้องน้องกระต่ายในฟาร์ม สิทำการหวีขนให้น้อง ขอย้ำนี่คือการเสริมสวยบ่แม่นการฆาตกรรมกระต่ายแต่อย่างใด ถึงภาพมันสิออกมารุนแรงแล้วก็โหดร้าย เพราะว่านางนี่ดื้อคัก นางบ่ค่อยยอมให้หวีขน สิ่งที่นางมักที่สุดคือการกินเด้อครับ บ่แม่นการหวีขน เราก็จะหวีขนด้วยความนุ่มนวลละมุนละม่อมนะครับ นั่นไปซ้ำ อ่า ขอเปลี่ยนมุมกล้องจักหน่อย เมื่อกี้ก็ได้จับนางไปปรับทัศนคติจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่านางป่วนเสียเหลือเกิน หลังจากที่เราได้พูดคุยกันหลังไมค์แล้ว หวังว่านางสิดีขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวสิมาเล่าประวัติของนางส้มให้ฟังเนาะครับ นางส้มเป็นกระต่ายเพศเมียสีส้มเนาะ ก็คือชื่อเลย ตอนนี้นางนั้นอายุสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วนะครับ จำเป๊ะๆบ่ได้ นางเป็นกระต่ายที่ alert มากๆอย่างที่บอกไป นางสิมักพังกรงพังข้าวของ แล้วก็ถ้านางบ่พอใจเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้นางพอใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นเสิร์ฟหญ้าให้ไว เม็ดอย่าขาด เพื่อนางจะได้บ่วีนแล้วก็บ่พังกรงหรือว่าบ่พังข้าวของ นั่นไปอีกแล้ว เว้าถึงเรื่องอาหารเม็ดก็สำคัญเด้อพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลาย แหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับน้องกระต่ายนั้นบ่แม่นอาหารเม็ดเด้อครับ นั่นก็คือหญ้า หญ้าคือแหล่งอาหารที่สำคัญของร่างกายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องป้อนหญ้าน้องเป็นหลัก อาหารเม็ดนั้นเป็นอาหารเสริมเด้อครับ การเลือกหญ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือกัน เพราะว่ามันจะต้องสะอาดและก็ปลอดภัยต่อน้องนะครับ บ่แม่นหยังเดะ สิเข้าสปอนเซอร์ <laughs> สปอนเซอร์ก็บ่แม่นหยังดอกครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางฟาร์มนี่ล่ะ นั่นก็คือหญ้าทิโมธีอบแห้ง มันดีจั่งใดวะติ หญ้าอบแห้งมันจะปลอดภัยจากปรสิตหรือว่าพยาธิ เอาง่ายง่ายก็คือมันสะอาดและก็ปลอดภัยต่อน้องนั่นล่ะ ระบบย่อยอาหารของน้องเป็นแบบตรง เอาง่ายง่ายก็คือน้องกินเข้าไปปุ๊บ น้องก็จะถ่ายออกมาปั๊บ สารอาหารทุกอย่างถูกดูดเอาไปใช้ ถ้าอาหารหรือว่าหญ้าบ่สะอาดสิเฮ็ดให้น้องท้องเสียได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ผักจำพวกบักแตง ผักบุ้ง หรือว่าผักที่อมน้ำหลายหลาย ผักเหล่านี้สิเฮ็ดให้น้องท้องเสียได้ง่าย ฉะนั้นควรให้ปริมาณที่น้อยหรือว่าบ่ให้เลยสิดีที่สุด สำหรับช่องทางการสั่งซื้อหญ้าก็สิถิ้มไว้ให้ท้ายคลิปเด้อครับ เล็บนางส้มนี่แทบจะบ่ต้องตัดเลยเด้อครับ ก็แค่เล็มๆนิดนิด เพราะว่านางนี่มักข่วนเนาะ นางสิฝนเล็บเจ้าของไปในตัวเนาะ แทบสิบ่ได้ตัด นี่ดิ้นอีกแล้ว ต้องเอาอาหารเม็ดป้อนนะ ก็สิตัดไปเรื่อยเรื่อยครับ เล็บนี่ต้องตัดตลอดเด้อครับ เพื่อความปลอดภัยของน้อง โดยเฉพาะเล็บมือ เพราะว่าน้องสิทำความสะอาดหน้าตาเจ้าของตลอดเวลา ทำความสะอาดหู ทำความสะอาดขนบริเวณหน้าเนาะ ถ้าเล็บมันยาวมันสิไปข่วนตา ข่วนนั่นข่วนนี่ของน้องนะครับ ต้องเล็ม ห้ามถิ้มไว้ยาวเลย เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะเนาะ มันสิยาวโพด ไปแล้วครับ <laughs>